สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ RMC Free Net Channel นะครับ ก็มีข่าวสารข้อมูลฮอตออนไลน์นะครับในส่วนของหน้าที่เป็นของ Google นะครับ เราจะเข้ามาดูนะครับว่าในการที่เราจะ ดูในโลกของโซเชียลต่างๆนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังในการโพสต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจุดคอมเมนต์ Twitter YouTube นะครับหรือว่าแม้แต่ Facebook นะครับท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ใกล้ตัวของเรามากที่สุดนะครับ อาจจะเกิดคดีความหรือเกิด เขาเรียกว่าในสิ่งที่ ไม่คาดคิดนะเช่นทัวร์ลงหรือว่าอาจจะถูกแบนถ้าหากใครทำธุรกิจนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้เครดิตข่าวในส่วนที่อยู่หน้า Google นะครับ ข่าวต่างๆนั้นนะครับก็จะมีทุกวันนะครับ ถ้าหากว่าเราได้มองเห็นนะครับ ให้เป็นการคิดการเตือนสำหรับผู้ที่จะโพสต์จุดคอมเมนต์โดยไม่คิดนะครับ ก็อาจจะเกิดคดีความหรือว่าเกิดการแบนกันได้นะครับ มาดูข่าวนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของหัวข้อนะครับ ผมก็คงไม่เจาะลึกนะครับ เพื่อให้มองเห็นเท่านั้นเองนะครับ ในข่าวนี้นะครับ พุ่งติดเทรนด์ Twitter นะครับ แบนพัน แบนศรีพันวา รีสอร์ทดังภูเก็ต หลังไฮโซปลาวาฬอัดคลิปด่าม็อบนักศึกษาเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ธุรกิจนั้นก็อาจจะ เกิด เขาเรียกว่าจะ มีในส่วนของความนิยมนั้นลดลงนะครับ เนื่องจาก ติดการแบนนะครับคือเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ให้มองเห็นเท่านั้นเองนะครับ ผมจะลองดูข่าวอื่นนะครับ ยกตัวอย่างให้มองเห็นเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนอื่นบางทีก็จะมีรายการต่างๆนะครับ ที่ จะมีผู้ที่เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ก็อาจจะ บางส่วนนะครับ หรือว่าบางข่าว ก็อาจจะมี ในส่วนที่อาจจะเกิดคดีความกันได้นะครับ เห็นไหม ในส่วนที่อัดคลิป ด่าม็อบนะครับ แต่ว่าตัวเองนั้นนะครับ ยังทำธุรกิจอยู่ก็อาจจะถูกแบนได้นะฮะ ก็ทำให้ธุรกิจนั้นนะครับ เขาเรียกว่าดาวลงหรือว่าตกลงนั่นเองนะครับ ก็มาดูข่าวในส่วนของ ตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะช่องอมรินทร์เรตติ้งตก หล่นไปอันดับหกนะครับ บางช่องบางข่าวนะครับ ผมก็คงจะดูตามหน้าจอแล้วก็นำมานำเสนอตาม ความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เอ็นเอียงไปฝ่ายไหนหรือว่ายังไงนะครับข่าวก็คือข่าวนะครับก็อยู่ที่ท่านได้พิจารณาญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพิจารณานะครับท่านผู้ชมช่องอมรินทร์นั้นนะครับเรตติ้งตกหล่นไปอยู่อันดับหกนะครับก็คงจะทราบกันนะครับว่าทำไมถึงหล่นนะครับ ในการนำเสนอข่าวนั้นนะครับก็จะ ต้องดูนะครับบางครั้งเรตติ้งขึ้นเพราะอะไรเรตติ้งตกเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมก็คงจะติดตามดูนะครับบางครั้งเสนอข่าวที่ ผิดจุดประสงค์ในการที่จะ ทำให้ท่านผู้ชมนั้นเบื่อก็เป็นไปได้นะครับโดยไม่ตรงข่าวก็คือแทนที่จะเป็นข่าวสารข้อมูลที่เน้นไปในส่วนของสาระนะครับก็ ทำให้การดูนั้น นะครับ เบื่อก็คือไม่ได้มุ่งตรงไปตรงประเด็นของ คดีเป็นต้นนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมก็คงจะทราบนะครับผมก็คงจะ ผ่านไปนะครับมาดูตรงส่วน อื่น ที่อาจจะมีข่าวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง ในการโพสต์เห็นไหมฮะ บางครั้งนะครับแมทรับจนตรอกประกาศใครมีหลักฐานเป็นสาวในรูปให้ สองหมื่น บาทนะครับเห็นไหม บางครั้งเป็นการโพสต์รูปลงไปแล้วก็อาจจะ ไปกระทบสิทธิ์ของผู้อื่นก็อาจจะ ถูก ฟ้องร้องกันได้นะฮะ ผมจะเลื่อน ในส่วน ที่เป็นการโพสต์แล้วก็มองเห็นเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ที่จะเจาะจง ในส่วนอื่นเท่าไหร่นะครับให้มองเห็นและเป็นการเตือนสำหรับผู้ที่จะเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับว่า อาจจะมีทัวร์ลงหรือว่าอาจจะ กระทบกระเทือน ตามมานั่นเองนะครับ ข่าวนี้นะครับทรายลั่นเจ้าคือทายาทคนต่อไปเห็นไหมฮะ หลังเจอโพสต์ด่าชี้ให้ทนายเก็บหลักฐานเตรียมฟ้องนะครับ ทำไมโพสต์ต่างๆหรือว่าจุดคอมเมนต์ต่างๆนั้นนะครับสามารถที่จะ ติดตามได้นะครับ มันจะติดตามได้จริงนะครับท่านผู้ชมเพราะเพราะฉะนั้นนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของ Facebook นะครับซึ่งในการเราการที่เราสมัคร Facebook หรือว่าในส่วนอื่นนะครับสามารถที่จะคลิกติดตามว่า คนนั้นเป็นใครนะครับถ้าหากไม่ปิด Facebook ทิ้งไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แจ้งให้กับเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ติดตาม ในช่องของ RMC Free Net Channel นะครับว่าสามารถที่จะตามหรือหาข้อมูลในส่วนของ ผู้ที่ได้มาโพสต์ ด่าหรือว่า โพสต์จุดคอมเมนต์ต่างๆได้นะครับวันนี้ RMC Freenet Channel ก็คงจะนำ คลิปนี้มาเตือนในการที่จะโพสต์ต่างๆของท่านผู้ชมให้โพสต์ด้วย การใช้ความคิดให้รอบคอบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ RMC Freenet Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอขอโทษนะครับท่านผู้ชมและอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะครับในใต้คลิปนี้ ผมได้ทดสอบการเปิดใช้งาน VPN โดยเต่าบิน VPN นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเซิร์ฟของไทยนะครับโดยเฉพาะ ใช้งานในส่วนของ ซิม ทู Pro Shopee นะครับได้ดีนะครับเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปให้เห็นตอนสุดท้ายนิดนึงนะครับเชื่อมต่อมาแล้ว สี่ชั่วโมงกว่ายังไม่หลุดเลยนะครับปิดหน้าจอไว้แล้วก็นอนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมรีวิวในช่วง เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าการเข้าใช้งานตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับ เป็นการทดสอบทดลองให้มองเห็นเท่านั้นเองว่าเซิร์ฟไทยในส่วนของ Pro Shopee นั้นใช้งานได้ดีนะครับ เห็นไหมก็รวดเร็วนะครับ โอเคนะครับก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำ ส่วนที่เป็นประโยชน์ การใช้เน็ต VPN หรือการเล่นเน็ต VPN ด้วยแอป อันนี้นะครับเครดิต เต่าบิน VPN นั้นจะอยู่ที่จุดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับท่านสามารถคลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดและก็ ใช้งานทดสอบทดลองได้วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ